วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายคีรี กาญจนพาส ประธานกรรมการบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส และคณะผู้บริหาร หารือร่วมกันเรื่องการชำระค่าติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกลของรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่สอง ช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตและช่วงแบริ่งเคหะสมุทรปราการ โดยนายชัชชาติกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวทางกรุงเทพมหานครทำหนังสือมอบหมายให้บริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งค่าติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกลทางกรุงเทพมหานครต้องชำระให้กับทาง บี ที เอส อย่างไรก็ตามการดำเนินการดังกล่าวยังไม่ผ่านการพิจารณาจากสภากรุงเทพมหานคร และต้องนำเงินสะสมจ่ายขาดมาชำระ ซึ่งสภากรุงเทพมหานครต้องเป็นผู้พิจารณาเช่นเดียวกัน ที่ผ่านมาสภากรุงเทพมหานครมีการตั้งคณะกรรมการวิสามัญศึกษาปัญหาโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ซึ่งมีการศึกษามาระยะหนึ่งแล้ว โดยการเปิดประชุมสภากรุงเทพมหานครสมัยหน้าจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาว่าจะดำเนินการต่ออย่างไร นายชัชชาติกล่าวต่อว่ากรุงเทพมหานครดำเนินการอีกทางหนึ่งคือการทำหนังสือส่งความเห็นไปยังกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ หนึ่ง ขอรัฐบาลสนับสนุนค่าโครงการพื้นฐานและค่าติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกล สอง เรื่องที่ค้างอยู่ในคณะรัฐมนตรีตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องการดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ซึ่งมูลค่าหนี้ของการติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกลอยู่ในเงื่อนไขสัญญาสัมปทานใหม่ ถ้าเป็นไปตามที่คาดการไว้มูลค่าหนี้จะถูกหักลบด้วยสัญญาสัมปทาน ซึ่งตอนนี้เรื่องยังค้างอยู่คงต้องสอบถามและเร่งรัดทางคณะรัฐมนตรีว่าจะพิจารณาอย่างไร เห็นใจทางเอกชนเพราะมีภาระหนี้สินที่เยอะ บี ที เอส ก็เป็นตัวสำคัญที่ช่วยบรรเทาเรื่องการเดินทาง แต่ว่าด้วยระเบียบปฏิบัติ ซึ่งทั้งฝ่ายบริหารกับทางสภากรุงเทพมหานครก็เข้ามาภายหลังที่มีการดำเนินการไปแล้วนั้น ต้องมีกระบวนการอนุมัติการใช้เงินที่ถูกต้อง